สนับสนุนโดย
กลับมาคุยกันในช่วงสุดท้ายนะครับท่านผู้ชมครับทั้งสองท่านเนี่ยทำธุรกิจ Giffarine มาแล้ว 10 ปี
ครับ ครับ
เราลองประมวลไหมครับว่าเราได้รับอะไรจากธุรกิจ Giffarine ไปแล้วบ้างรางวัลชีวิตที่เราได้รับคืออะไรครับ
รางวัลชีวิตที่ได้รับนะคะความฝันที่แรกที่เข้ามาทำธุรกิจผู้หญิงเนี่ยก็อยากมีบ้านนะคะแต่เราจะมีรถก่อน
อ่า ครับ
นะคะเพราะว่ารถเนี่ยก็จะนำพาเราไปหาสตังค์
ครับ
ครับ
ไปสร้างทีมไปสร้างองค์กรนะคะ
ครับ
จากนั้นความสำเร็จตามมาก็คือมีบ้าน
ครับ
เป็นบ้านที่อบอุ่นเพราะว่าเรามีเด็กๆอยู่ด้วยหลายคนนะคะ
ครับ อืม
และที่สำคัญเนี่ยก็ใน Giffarine เนี่ยนะคะทำให้เราได้ไปท่องเที่ยวต่างประเทศนะคะซึ่งไม่เคยคิดไม่เคยฝันเลยว่าจะมีโอกาสได้ไปท่องเที่ยวต่างประเทศในตรงนี้เนี่ยก็เป็นรางวัลที่ภาคภูมิใจมากๆค่ะใน
ครับ
Giffarine เราค่ะ
ครับเรารู้สึกว่าเราได้เติมเต็มหลายๆ
ใช่ค่ะ
ครับใช่ครับ
สิ่งหลายๆอย่างในชีวิตแล้วคุณภูได้มีโอกาสให้รางวัลกับตัวเองบ้างไหมยกตัวอย่างเช่นเขาบอกคนเราเวลาทำงานมาเหนื่อยๆเนี่ย
ค่ะ
ครับ
อาจจะต้องหาอะไรให้เป็นของขวัญสำหรับตัวเองสักนิดหนึ่งและทั้งคู่เนี่ยให้ของขวัญอะไรกับตัวเองฮะ
ถ้าสมมติว่าวันนี้เราตั้งเป้าหมายนะครับแล้วสำเร็จนะอย่างน้อยขอเสื้อสักตัวนึงได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยครับใช่รองเท้านี่คือความถ้าเป็นรางวัลก็คืออย่างน้องจอยนี่ก็จะเรื่องรองเท้าเนี่ยก็คืออันดับหนึ่งที่เขาชอบครับ
อืม เล็กๆน้อยๆครับ ช้อปปิ้ง
ชอบ
ใช่
อ่า
รองเท้าส้นสูงค่ะเป็น
ช้อปปิ้ง นั่นแหละ ถ้าทำ
<laughs>
เสร็จแล้วเอาเลยเราให้เลยรางวัลเราให้ซึ่ง
ค่ะ
ครับ
กันและกันอย่างผมชอบเสื้อผ้าอย่างเงี้ยก็อ่ะเสื้อผ้าอันนี้คือความภาคภูมิใจแล้วพอเราได้ปุ๊บเนี่ยไอสิ่งที่มันจะฝันต่อไปข้างหน้าเนี่ยมันมีความสุขครับอาจารย์
ครับ ครับ ครับ
มันมีความสุขว่าวันนี้เราได้รางวัลแล้วนะไอสิ่งที่ต่อไปข้างหน้าเนี่ยมันก็ต้องการรางวัลอีกจริงไหมครับ
ครับ
ถ้าเราได้สำเร็จแบบเนี้ยเรื่อยๆความการทำงานก็เหมือนการสนุกไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆถ้าเรารอแต่วัน
ครับ
ฝันใหญ่เลยหรือว่าจะรอว่าอีก10 ปีได้บ้านนะอย่างเงี้ยมันคงยาวไปอะครับ
ครับนั่นก็คือการให้รางวัลกับตัวเองแล้วก็
ครับ
พูดถึงบทสรุปที่ได้มาเนี่ยเรียกว่ามีครบหมดละ
ครบแล้วค่ะ
ครับ
สำหรับธุรกิจ Giffarine ที่ทำมาตลอด10ปี
ครับ
นี่สิ่งหนึ่งที่อยากรู้ก็คือเทคนิคในการพัฒนาตัวเองเขาบอกเริ่มต้นตอนแรกเนี่ยบอกว่าทรหดมากแต่
ครับ
ค่ะ
ปัจจุบันเนี่ยเราเริ่มคล่องตัวมากขึ้นเรามีวิธีการพัฒนาตัวเองไงไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความรู้ความสามารถต่างๆนะฮะเพราะเราต้องเก่งกว่าปีที่แล้วอยู่ตลอดเวลา
ครับ ครับ ใช่ครับ
พัฒนาตัวเองยังไงฮะ
ก็คืออย่างนี้นะครับในการพัฒนาหนึ่งเราต้องบุคลิกเราต้องดีก่อน
ครับ
นะครับก่อนที่เราจะไปหาใครจะไปพบปะผู้คนเนี่ยหนึ่งเขาก็ต้องดูจากหัวจดเท้าเราก่อนจริงไหมครับว่าเรามีความเชื่อถือไหมเราทำกับคนเนี้ย
อ่าครับ
จะพาเราไปได้ไหม
ครับ
อันนี้คือบุคลิก
อืม
แล้วก็สองนะครับการเรียนรู้เรียนรู้เนี่ยต้องเรียนรู้แบบสม่ำเสมอครับ
ครับ
หนึ่งการเรียนรู้อะไรบ้างครับความสวยงามของธุรกิจ Giffarine อันนี้ต้องรู้เลยครับว่าวันนี้เราตัดสินใจทำ
ครับ
Giffarine เนี่ยธุรกิจ Giffarine เป็นอย่างไร
ครับ
3ก็ต้องสินค้า
อืม
นะครับ4และแผนการตลาดอันนี้เขาแบ่งจ่ายให้เราเนี่ยแบบไหนและตอนนี้จะบอกว่าธุรกิจเครือข่ายเนี่ยมีต้อง200-300บริษัทแล้วทำไมต้องเป็น
ครับ
Giffarine ล่ะ
ครับ
อันนี้เราก็ต้องรู้
อืม
นะครับเนี่ย3-4หลักๆเนี่ยของ Giffarine แล้ว Giffarine เรามีหมดเลยเราสามารถ สบายอะครับกับกิฟฟารีนเราไปพูดกับใครก็ได้วันนี้มีคนมาเสนอกับเราหลายๆคนแต่เรายิ้มได้สบายอยู่แล้วเพราะ
ครับ
Giffarine ของเราอะ เขาเรียกว่าถ้าเป็นทองก็ทองแท้ครับ ไม่หายไปไหนอยู่แล้วทองแท้ให้โดนไฟให้โดนอะไรก็ช่าง
<laughs> ครับ
ก็ยังอยู่เหมือนเดิมจริงไหมครับ
ครับ
นี่คือ Giffarine ครับ
ครับแล้วคุณจอยมีอะไรจะเสริมไหมครับ
สำหรับจอยเองเนี่ยจอยมองว่า ต้องเพิ่มขีดความสามารถของตัวเองนะคะ
อืม
อย่างเช่นการที่จะเชิญผู้มุ่งหวังกลุ่มใหม่ๆ อย่าง step เราที่เราเคยมีเนี่ยเราน่าจะพัฒนาขีดความสามารถของเราเชิญกลุ่มใหม่ๆเข้ามาได้ อย่างเช่นผอ.ครูอาจารย์
อืม
หรือว่านักวิชาการต่างๆ ซึ่งถ้าในองค์กรของเราไม่มี ถ้าเราสามารถที่จะพัฒนาตัวเองเพื่อไปเชิญเข้ามาอยู่ในองค์กรของเราได้เนี่ย
ครับ
เป็นอะไรที่ภูมิใจค่ะ
ครับ
ตอนนี้กำลังฝึกอยู่ค่ะ
<laughs>
แน่นอนเลยค่ะ
ฮะนั่นก็คือการพัฒนาตัวเอง
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
หาความรู้ใหม่ๆให้กับตัวเองตลอดทีนี้กับทีมงานนะ
ใช่ค่ะ
ครับ
เราอยู่กันจำนวนมากเนี่ยเราก็ต้องมีการรักษาสายสัมพันธ์
ครับ
หรือรักษาสัมพันธภาพที่มีเอาไว้ให้เหนียวแน่นแน่นแฟ้นที่สุด
ครับ
มีวิธีการสร้างสายสัมพันธ์กับทีมงานยังไงฮะกิจกรรมที่ทำบ่อยๆกับทีมงานเนี่ยมีอะไรบ้าง
ก็ขั้นแรกก็คือต้องเรียกทีมงานมา เขาเรียกยังไงทานข้าวด้วยกันอันนี้เป็นส่วนหนึ่งเลยนะครับ
อ่า ครับ
เอาแกนนำมาก่อน
ครับ
แกนนำซุปมี10คนอย่างเงี้ยเราเอาแกนนำมาเลี้ยงข้าว
ครับ
วันนี้เป็นของที่ upline จะเลี้ยงข้าวกินข้าวกันสนุกสนานนะครับ
ครับ
อันนี้ส่วนหนึ่ง ถ้าตรงนี้ถ้าเราสามารถดึงแกนนำเราได้10คนนะครับคนที่อยู่ใน10คนของแกนนำแต่ละคนเนี่ยเขาจะมีเครือข่ายของเขาใช่ไหมครับเขาก็จะดึงเข้ามา
ครับ
มีความอบอุ่นด้วยกันถึงสิ้นเดือนเราก็ต้องได้คุยกัน
ครับ
นะครับคุยเรื่องอะไรบ้างคุยเรื่อง กินข้าวเสร็จก็คุยเรื่องงานบ้างว่างานเป็นยังไงนะครับจะให้
ครับ
จะเป็นน้องเป็นพี่ก็ช่างจะให้ไปช่วยงานที่ไหนบ้าง
ครับ
บอกมาได้เลยอันนี้คือการทำงานแบบเป็นทีม
ค่ะ
ครับ
เราจะไม่คัดว่าคนนี้เก่งเราไปทำงานกับคนเก่งคนนี้ไม่เก่งเราไม่ทำงานเราจะทำเสมอภาคครับ
อืม ครับ
อันนี้คือ
ทานข้าวจัดกิจกรรม
ตัวเราเลย ครับ
จัดกิจกรรมรวม
ครับ
จัด
กลุ่ม
รวมกลุ่ม
งานปีใหม่อะไรอย่างเงี้ยก็มีส่วน
นี่ก็จัดด้วยเหมือนกัน
ครับ
จัด
ก็จัด
อืม
รวมกับ
ในทีมกิน
ผู้นำค่ะ รวม
ครับ
ครับ
กับผู้นำ
รวมกันหลายๆหลายๆ
ใช่
หลายๆสาย
สายงาน
ใช่ถ้าเป็นงาน
ค่ะ
walk หรือเป็นอะไรเงี้ยเราก็จะรวมกับทีมงานรวมกับใต้ไลน์กัน
ครับ ให้ความสำคัญกับคำว่าทีมเวิร์กยังไงบ้างคำจำกัดความคำนี้มามันก็สำคัญอยู่แล้วแต่อยากรู้ว่าเรามองว่า
ทีม เป็นพลังนะครับ
มันมีส่วนสำคัญมากน้อยแค่ไหนในการทำธุรกิจเครือข่ายทีมเวิร์ก
ค่ะ พลังทีมพลังเครือข่ายนะคะ ตัวเองก็ให้ความสำคัญในเรื่องของการสร้างทีมมาก เพราะว่าการสร้างทีมเนี่ยถ้ารากฐานไม่แน่นตั้งแต่ทีแรก
ครับ
เราก็จะเติบโตเป็นตึกใหญ่ ต้นไม้ใหญ่ไม่ได้เลยนะคะ
ไม่ได้ ใช่
ครับ
ฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยสำหรับทีมงานเนี่ยจะคล้องรวงใจสำหรับทุกคนไว้รวมกัน
ครับ
ครับ
นะคะก็จะดูแลถามไถ่สารทุกข์สุขดิบมีปัญหาตรงไหนเนี่ยก็คือต้องบอกว่าถึงลูกถึงคนเนาะ
ใช่
ครับ
คือเข้าถึงใจของผู้มุ่งหวังแล้วก็ทีมงานมากกว่า
ครับ
นะคะในส่วนตรงนี้
คิดว่าคนไทยกับธุรกิจเครือข่ายเนี่ยคนไทยเหมาะกับธุรกิจเครือข่ายยังไงบ้างครับคุณภู
ในการ ธุรกิจแบบนี้นะครับหนึ่งคนไทยเนี่ยเป็นคนยิ้มเก่งอยู่แล้วจริงไหมครับ
ครับ
สองเป็นคนชอบเล่า
ครับ
เล่าไม่พอนินทาอีกต่างหากจริงไหมครับอันนี้ชอบมากเลยอย่างตัวผมเองก็ยังบอกว่าคุณภูวิศทำ
<laughs>
Giffarine สิ เราทำไมถึงไม่ทำเพราะเรายังไม่รู้จริงไหมครับเมื่อเราไปกินก๋วยเตี๋ยว
อืม ครับ
กินอร่อยแล้วยังบอกเพื่อนเลยอันนี้เป็นเสน่ห์เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเลยนะครับว่าคนไทยเนี่ยชอบเล่า
ครับ
เวลาเราไปดูหนังนี่เราได้เล่าได้ทุกเรื่องเลยจริงไหมครับอันเนี้ยถึงจะบอกว่า
อืม ครับ
Giffarine เหมาะกับการเล่า
เหมาะ
ครับ
ครับ
แล้วถ้าพูดถึงธุรกิจ Giffarine สำหรับคนที่เพิ่งเริ่มต้นทำงานมีคำแนะนำอะไรอยากจะบอกไหมครับว่าถ้าเขาเพิ่งเริ่มต้นเป็นมือใหม่ในกิฟฟารีนเขาต้องเตรียมตัวอะไรบ้าง
ครับ
สำหรับมือใหม่เลยนะคะ
อ่า
อันดับแรกเนี่ยอยากแนะนำให้ได้ใช้สินค้าที่ชอบ
ครับ
ค่ะโดยไม่ต้องมากเอาแค่ชอบแล้วไหว
ครับ
นะคะจากนั้นเนี่ยก็คือเข้ามาเรียนรู้ในเรื่องของ
ครับ
Product แล้วก็เรียนรู้เรื่องของวิธีแบ่งจ่าย
ครับ ครับ
ค่ะเพียงแค่นี้เนี่ยค่ะจอยมองว่าไม่ได้ยากเลยสำหรับการที่เราประทับใจในตัวผลิตภัณฑ์จากนั้นก็เขาก็คงเล่าได้ค่ะเพราะโดยปกติแล้วเล่าได้ทุกคนเล่าได้ดีเด๊ะ
ครับ ครับ
ครับ
เลยค่ะ
อืมเหมือนกับว่าลองใช้สินค้า
ใช
ใช่ค่ะลอง่ใช้สินค้าก่อน
ก่อน ถ้าชอบแล้วเนี่ยเดี๋ยวความเป็นธรรมชาติ
ครับ
ค่ะ
จะทำให้เราพูดเรื่องสินค้าได้น่าสนใจ
ใช่
ใช่ครับ
แล้วก็อย่าเพิ่งกลัวว่าจะต้องไปเที่ยวเอาของไปเร่ขายเ
ค่ะ
ใช่ครับ
ค่ะ
พราะจริงๆแล้วเราเป็นงานเล่าเรื่อง
ครับ
ค่ะ
นะครับส่วนเขาจะซื้อหรือไม่ซื้อก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง
ใช่ครับ
ค่ะ
งั้นขึ้นอยู่กับว่าเราชอบหรือเปล่านะครับ
ค่ะ
ใช่
เราก็สามารถมาพัฒนาตัวเองได้ไม่มีใครเนี่ย
ครับ
เขาเรียกว่ามีประสบการณ์สูงๆแล้วมาทำจะสำเร็จนะครับทุกอย่างต้อง learning by doing คือทำไปเรียนรู้ไปเริ่มต้นนับ1เดี๋ยวจะนับ10ได้เอง
เริ่ม ครับ ใช่
ใช่ค่ะ
นะครับวันนี้
หนึ่งสองสาม
เราได้ข้อมูลดีๆจากแขกรับเชิญคนพิเศษทั้งสองท่านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับครั้งหน้าแขกรับเชิญจากรายการของเราจะเป็นใครต้องคอยติดตามกันนะครับแต่วันนี้เวลาหมดลงแล้วผมพร้อมทั้งแขกรับเชิญทั้งสองท่านต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนแต่เพียงเท่านี้พบกันใหม่ครั้งหน้านะครับสวัสดีครับ